ครับผมก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กันที่ map คุก 2 นะครับผม map คลาสสิก <laughs> map คู่บุญของช่องผมเลยนะเล่นเซิร์ฟไหนก็ต้องมีนะครับผมไม่น่าเชื่อว่ามาเล่นคลาส3ก็ยังจะแอบมีอีกนะครับ อ้าวบอส ไม่มี mana อีก โอ้ shit เล่นดึกๆก็ดีนะครับผมไม่มีใครมาแย่งเรานะครับ mana ก็โยนเร็วๆนะครับ ตายได้เลยเนี่ยโอ้โห เฮ้ยประมาทไปหน่อยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วกันนะไปดูขยะกันก่อนแล้วกันนะเพราะว่า ขยะเนี่ยอาจจะยาวนิดนึงนะครับผมก็นะครับผม <laughs> นะครับผมนี่ก็เป็นขยะทั้งหมดนะครับผมอาจจะ น่าจะยาวนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันมีหลายๆอย่างที่แบบ ไม่ได้โยนร้านอย่างเดียวอะไรอย่างนี้ก็ไปโยน NPC อีกอะไรอีกนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็มีไปแก้น 1,500 นะครับผม Cyfar อีก 1,000 ต้องขายพวกขยะทั่วไปก่อนนะครับผมไม่แน่ใจนะพอดีผมไม่ได้เล่นมา 2-3 วันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขารับอะไรกันบ้างหรือยังนะครับผมขยะทั่วไปนะครับผมเลดเกมนี่ไม่รู้ว่ามีคนรับหรือเปล่าขยะทั่วไปฟ้า 600K ถ้าโยนเกมไปด้วยก็ 40K ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมขยะชุดแรกก็ 600K นะครับผมได้ดามาคัตแล้วก็จามามา1ชุดต่อไปอ๋อนี่ไงลืมเลย ก็ชุดทั่วไปนะครับผม ไม่น่าจะมีราคานะสติลเนี่ยไม่รู้โอลิไว้อีก140นะครับพวกชุดนี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมก็โยนร้านไปแหละนะครับผมอีก 130K จามาเนี่ยรู้สึกว่าจะขายได้อยู่นะผมจามาน่าจะประมาณ 200K นะถ้าผมจำไม่ผิดดามานี่ไม่แน่ใจนะผมแต่ผมว่าไม่น่ามีราคานะผมได้มาประมาณ 800K นะครับผมเอางี้แล้วกันนะผมถ้าเกิดว่าเราโยน Cyfar กับ ไบแกนลงร้านใช่ไหม ถ้าโยนลงร้านก็จะได้ประมาณ 1M นะครับผมถ้าเกิดว่าโยนทั้งหมดลงร้านนะไม่ต้องอะไรเนี่ยก็จะได้ประมาณ 1.9 1.8 นะครับผมจริงๆเนี่ยวันที่ผมเล่น 2-3 วันที่แล้วเนี่ยผมจะได้ประมาณนี้แหละนะครับผมแต่ พอดีมันมีเรื่อง <laughs> ปั๊มอะไรกันนี่แหละนะครับผมก็เลยทำให้เงิน M drop นะครับผมแล้ว OBB แพงซะงั้นนะครับ <laughs> เราก็เลยจะไปทำ OBB ขายเพิ่มมูลค่าให้มันอีก1ครั้งนะครับผมอ๋อลืมพวกนี้เลยก็จะได้ประมาณ 2M นะผมถ้าเกิดโยนร้านเพียวๆนะครับเสียดายนะครับผมโอลิน่าจะราคาขึ้นด้วยนะครับผมอ๋อหินรูนมีคนรับแล้วหินรูนเนี่ยผมตั้งขายเล่นๆได้ 4,000 มั้งครับผมออกเฉยเลยนะจริงๆก็จะเก็บโอลิไว้ด้วยก็ได้นะผมแต่ก็นะขายไปแล้วกันนะผม เพื่อที่จะให้มัน จบคลิปนะครับผมโอริเนี่ยอีก 80K นะครับผมก็ได้อีก 50K นะครับผม วุ่นวายเหลือเกินนะครับ <laughs> จะได้ประมาณ 1M นะตอนนี้ขยะทั้งหมดนะครับผมฟืบอีก 40K <laughs> ก็เดี๋ยวไปทำโอบูบ็อกนะครับผมก็จะได้ประมาณ 21 กล่องนะครับผม OBB นะครับไม่มีใครมาทำเลยฮะใช้ Cyfar 50อ้าวแล้วก็อันนี้ 15ป่ะเว้ยช่างมันแล้วกัน <laughs> ช่างมันแล้วกันนะครับผมใช้นี่นะครับผมจะได้ OBB มา 1 อันนะครับต้องใช้เวลาอยู่สักพักเหมือนกันนะครับผมว่าก็คงจะมาโคช่วยได้นะครับผม ไม่เลยครับ ไม่เลย เอ๊ะว่าไงนะ OBB ไม่ดีไว้ SP ก่อน เลย นี่ไงยังได้อยู่นะครับ <laughs> ยาวนะครับโอ้โหนี่เกือบ2 นาที กว่าจะได้แต่ละกล่องนะครับผมใช้เวลาต่อกล่องเนี่ยประมาณเกือบ2 นาทีนะครับผม อ่ะนี่ได้ <laughs> ก็ไม่ตายตัวนะผมว่าแต่ก็อาจจะต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับผม ครบแล้วนะครับผม21 กล่อง 21 กล่องเนี่ยผมใช้เวลาราวๆครึ่งชั่วโมงนะผมก็ ไม่ได้ นานเท่า slipper แต่ว่าก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะผมกดเองเนี่ยอาจจะน่าเบื่อนะผมก็มาโคช่วยก็จะดีกว่าก็เหลือ Brigan 1,000แล้วก็ Cyfar เนี่ยผมเก็บไว้ก่อนนะครับ <laughs> แล้วก็อันนี้เนี่ยถ้าโยนร้านได้ 340 ไปโยนกับคนที่เขารับแล้วกันนะครับผมได้ 450 นะครับผมก็ได้อีก 600K นะครับผม 600K ตอนนี้เนี่ยได้มาแล้วราวๆ 1.5 นะครับแล้วก็ไปมอร็อกกัน เมื่อกี้ผมเช็คดูเท่าไหร่นะ 72500 นะ นี่ร้านนี้แหละนะครับผม ฟาร์มอีก 1.5 นะครับผม 1.5 บวก 1.5 ก็จะได้เป็น แทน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  3M นะครับผม มีอันนี้อีกนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ประมาณ 3M นิดๆนะครับผมก็ถือว่า โอเคแหละมั้งครับ <laughs> มันจะไม่โอเคเพราะว่าตอนนี้กัมแพงอีกแล้วนะครับผมเพราะว่ากัมแพง OBB ก็ขึ้นมันก็สวนทางกันอยู่เหมือนกันนะครับผม กัมตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ850นะครับผมก็นะครับผมทั้งหมดก็ 3M นะครับผม3นิดๆนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตอนแรกเนี่ยที่ผมฟาร์มนะผมฟาร์มเมื่อประมาณ 2-3 วันก่อนนะครับผมก็ลองขายขยะลองมา test map ดูอะไรเงี้ยก็ คิดๆแล้วว่ามันอาจจะจบแค่ประมาณ 1.5M หรือ 1.8 ราวๆนี้นะครับผมไม่น่าเกินแต่พอมัน เงิน M มันร่วงอะไรเงี้ยแล้ว OBB ก็เลยราคาขึ้นอะไรก็เลยทำให้เงินได้ค่อนข้างเยอะกว่าที่คิดนะ <laughs> อาจจะติดตรงเรื่องทำ OBB หรือว่าจะมีคนรับไหมหรืออะไรเงี้ยผมว่า OBB มีคนรับตลอดนะผม คนที่ต้องการความมัน <laughs> คนที่ต้องการความมันความเสี่ยงโชคในชีวิตเอ๊ะตัวนี้มันต่างจากปกติยังไงครับเนี่ย หรือเอ๊ะตัวแดงมาอีกแล้ว drop อะไร โอ้ได้ job เยอะนะแล้วก็เรื่องแต่งงานอันนี้ก็ ถือว่าจำเป็นนะผมสำหรับมานานะผมเพราะว่าช้าๆก็เติมแบบช้าๆ <laughs> ก็เติมแบบช้าๆนี่แหละนะผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะผมส่วนของสวมใส่ประมาณนี้นะผมของเนี่ยถ้า พูดกันตรงๆก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้แทง one hit ก็คือเนี่ยทำยังไงก็ได้นะผมให้มัน one hit นะผมที่ผมทำไว้เนี่ยก็มีคลิปแมนติสหอก2แซน1เหมืองนะผมคลาสสิก <laughs> จริงๆเนี่ยหอกเหมือนจะ mix มาผิดด้วยนะเพราะว่าไอตัวคนคุกอะไอตัวที่ไม่ใช่อีจาติกอะมันไม่ได้เป็นธาตุ dark นะผมถ้าเกิดใส่2สเกลอาจจะดีกว่ามันแบบเฉียดนะครับผมเฉียดที่จะไม่ตายนะครับผมหมวกโจมตีทุกขนาด 5% นะไม่รู้ว่าบวกหรือเปล่าแต่ ก็ช่วยนะผมเสื้อก็เป็นเสื้อปิกกี้ทั่วไปนะผมไม่มีอะไรนะมีท่านให้บอกราคาด้วยว่าของเนี่ย ทำเท่าไหร่นะผมคือเรื่องราคาเนี่ยมันอาจจะพูดไม่ได้นะผมเพราะว่าบางทีท่านก็ไม่ได้ดูวันที่มันราคา 200K อะไรอย่างงี้นะผมไปดูอีกทีก็ราคา 3M 4M แล้วอะไรอย่างงี้ก็ เรื่องราคาก็แล้วแต่ตอนที่ ท่านเข้ามาดูแล้วกันนะ <laughs> อันนี้อาจจะพูดลำบากนิดนึงนะผมเรื่องราคา ตอนแรกเนี่ยที่ผมมา test map เนี่ยผมได้แค่ราวๆ 90K เองนะผม คือถ้าเกิดใครที่ยังไม่ one hit แล้วก็ไม่มีตัวแต่งงานเนี้ยได้น้อยกว่านี้มากๆพอสมควรเลยนะครับผม ผมยังมี buff VIP อีกนะครับ นี่ buff 7 วันผมหมดแล้ว แล้วก็กดไอ ยานี้อีกนะครับผม แล้วก็กด strength อีกนะครับผม แต่อัดของ strength อะไรขนาดนี้ก็ยังมีแกว่งๆอยู่บ้างนะครับผม แต่ก็ไม่อยากใส่ของแพงไงแพงไปเงี้ยอยู่แป๊บเดียวก็ย้าย map แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่า map นี้อยู่ได้ยัน 99 นะ 99 ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยน <laughs> แต่ผมว่ารีบไปเปลี่ยนแล้วไปลง map อื่นดีกว่านะครับผม จะมาจมปักอยู่กับตรงนี้ไม่ได้นะครับผม หรือว่าได้ <laughs> เหลืออะไรอีกไหม การ์ดจากแมงแดงเนี่ยไม่รู้ว่าจะ drop หรือเปล่านะผม แต่ผมคิดว่าน่าจะ drop นะ ก็อาจจะ drop ก็อาจจะยังได้ลุ้นนะครับผม แต่ไม่กล้าพูดว่ามันเป็นของ rare ดีครับ กลัวมันจะไม่ drop หรืออะไรอย่างนี้ เพราะว่า เวลมันค่อนข้างห่าง จริงๆ ถ้าเกิดเราไม่ตีเพนดาร์ก็ได้นะ แบบเปลือง mana อยู่เหมือนกันนะผมไม่ได้มีอะไร drop ดีมากมายไลบีโอหรือตัวอะไรพวกนี้ไม่ต้องตีก็ได้นะผม ตีแต่อินจัตติกกับคนคุกนะผม แต่แบบคนเรานะเห็นแล้วมันหมั่นไส้นะ <laughs> แล้วก็อีกอย่างคือ map นี้ไม่มีคนแน่นอนนะผม มันได้น้อยนะผม มันได้น้อยมาก ถ้าเกิดแบบไม่ได้ทำมาเพื่อลง map นี้เนี่ย มันได้ขยะน้อยมากนะผม 90K 80K แค่เนี้ยนะครับผม แล้วก็เพื่อนผม อะไรเงี้ยที่มาลงเนี้ยเขาก็บอกว่า มันได้น้อยเกินไปนะครับผม ก็ต้องทำของนะครับผมพีทผมหลุดวะเนี่ย ชิบหายแล้ว เอ้า <laughs> โอ้โห login พีทแป๊บเดียว 10% 2 รอบนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะผม ถ้าเกิดเป็น Crusader นะ ก็ทำ one hit ให้ได้นะครับผม แล้วก็ช่วงนี้ OBB แพงก็ถือว่าเป็น map ที่ น่าสนใจอยู่นะครับผม ถ้า OBB มันแพงนะ แต่ว่าพวก Ori Steel อะไรเงี้ยไม่ได้แพงตามก็ ถือว่าน่าเสียดายเหมือนกันนะครับผม แล้วก็คิดว่าคงจะไม่มีเหล่า Optimus หรอกนะครับ <laughs> เพราะว่ามันต้องใช้เงื่อนไขเยอะถึงจะได้ของเยอะอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปเนี่ย ผมก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับผมว่ามีอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม ยินดีรับฟังคำติชมทุกอย่างนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปเนี่ย ผมก็อยากจะฝากกดถูกใจคลิปกดติดตามช่องไว้สักนิดหนึ่งนะครับผม ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับผม ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีครับ